เฮ้ยเจอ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 เซเว่นดำ อ่าดีลงอย่างนี้
นี่คันนี้คันนี้ตาม
แทบไม่ทัน เฮ้ย ยังยังอยู่ยังอยู่อุ้ยเชยต่อไป กระแทกตามเขาทำไมเนี่ย สายนี้ ถ้าสายนี้จะออกหน้านี้ อันแน่ยังเห็นอยู่ ไปไหนแล้ววะ เชี่ย เชี่ยเอ้ย ยอมเถอะครับพี่ชายยอมกันดีกว่านะโทษหน่อยจะได้กลายเป็นเบานะ
คันบุกี้แม่งจกคุณตำรวจมาพอดีเลย
อะไรนะครับ
โอเคผมยังไม่จกเลยแม่งคันบุกี้มันลงไปพอดีไง
อ๋อ
เองไม่เป็นไรหรอกจับเถอะผมไม่มีของกลางอยู่แล้ว
นะขออนุญาตค้นตัวก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวผมอันนี้นะ
รออะไรนี่คุยกันได้ไหมครับเนี่ย
อ่า คุยคุยได้แค่เวลาครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ขออนุญาตเจียวเลยนะงั้นเอาคันนี้ที่เราจับได้นี่ โอ้โห แรงจริง อ๋อทางตรงดูดิ อืม แหก โอ้ไม่ทันละ รอเขาแหกโค้งอ่ะ เอาเขาแหกเขาแหก เฮ้ยไม่แหกเขาไปโอ้ สวย
ฉีดยาไหมตลอ
ฉีดครับฉีด
พันหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
กระเป๋าเก้าศูนย์หกคุณค่ะ
ครับเจอกันครับ
เจอแบบว่ามีชีวิตนะ
โอ้โห
ตลอ
เมื่อกี้เข็มขัดขาดเฉยๆครับหมอ โอ้โห หมอโคตรจี้อ่ะเจอมีชีวิตเฉย